บรรยากาศการทึ่งขึ้นอ่าพระตำหนักเขาค้อแล้วครับ
หนึ่งสองสามวิ่ง
ตอนนี้ รถขึ้นไม่ไหวก็เลย ลงมาให้รถขึ้นไปเปล่าๆมันจะได้ไม่หนักนะครับตอนนี้รถไปรอแล้วพวกเราก็เดินไปตามถนนนี่แหละ
แม่จิ โอ้ก่อนนี้แม่จิก็เจ็บมือเนาะ
นี่เดินไปตามถนนนี่แหละนะครับ
แม่จิก็จะเจ็บมือคือเก่าตัว
มองเห็น เดินลงไปเลย <laughs> เนินเขา ขึ้นสูงมากเลยนะครับนี่ ขึ้นสูงเลยค่อยๆเดินขึ้นไปเรื่อยๆไปอีกประมาณห้าร้อยเมตร <laughs> ก็จะถึง ตอนนี้ก็จะเหลือสามร้อยเมตรแล้วเพราะเราเดินมา ตอนนี้สองข้างทางก็ได้ยินเสียงจักจั่นร้องนะครับ อากาศค่อนข้างชื้นนะครับขณะที่ไม่มีฝนตก ก็ชื้น มีป้ายเขียนบอกด้วยว่าระวังช้าง <laughs> เดี๋ยวใกล้จะถึงตรงนี้ก็ก็ จะเบาขึ้นแล้วนะครับนี่ แล้วเดินไปเรื่อยๆ
เฮ้ย
เอิ้น เอิ้นรถกู้ชีพ